ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่งคือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วโน้มตัวไปยังสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าและข้าพเจ้าบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัยเพื่อจะได้รับรางวัลคือการทรงเรียกแห่งเบื้องบนซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์เจ้า พี่น้องเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะที่เราต้องมุ่งหน้าเดินไปอย่าให้ชีวิตของเรานั้นตกอยู่ข้างหลังหรือล้าหลังนะเพราะว่าชีวิตคริสเตียนควรจะมุ่งหน้าไปสู่หลักชัยแต่มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะถ่วงชีวิตของเราอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมที่ทำให้เราเนี่ยเดินไปไม่ได้ข้างหน้ากับพระเจ้านะคะ หรือความรู้สึกเก่าๆอย่างเช่นการไม่ให้อภัยนะการเก็บใจขมขื่นไว้ทำให้เราไม่สามารถที่จะปลดปล่อยตัวเองแล้วก้าวไปข้างหน้าได้นะพระเจ้ามีรางวัลให้กับเราพระเจ้ามีมงกุฎนะคะมีของขวัญให้กับเราข้างหน้าแต่หลายสิ่งถ่วงเราไว้ทำให้เราไม่สามารถที่จะเดินไปข้างหน้าเพื่อรับชัยชนะแล้วก็รางวัลสิ่งนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างเราบางครั้งเราอยู่ ในสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างที่มีทัศนคติติดลบนะคะหรือไม่ได้ช่วย support เราไม่ได้ช่วยหนุนใจเราที่จะให้เราเดินไปข้างหน้ากับพระเจ้าแต่มีที่จะถ่วงไว้นะคะอย่างเช่นว่าเราอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่เวลาวันอาทิตย์ก็แบบไม่ต้องไปโบสถ์หรอกคืนนี้ไปเที่ยวกันคืนวันเสาร์ออกไปเที่ยวแล้วพอวันอาทิตย์ก็ไปโบสถ์ไม่ได้นะคะ หรือเราอาจจะมีครอบครัวที่ต่อต้านพระเจ้านะคะแล้วก็พยายามที่จะขัดขวางเราไม่ให้เราไปโบสถ์ในวันอาทิตย์หรือเราอาจจะมีงานการเป็นรูปเคารพนะคะก็คือเราทำงานวันอาทิตย์แล้วก็ไม่ยอมไปโบสถ์ไปหาพระเจ้านะคะอันนี้คือตัวอย่างนะคือสิ่งที่ถ่วงเราไว้ไม่ให้เราก้าวไปข้างหน้านะเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่า เราจะต้องอตัดสิ่งเหล่านั้นออกไปนะบางครั้งพระเจ้าก็ช่วยเราที่จะคัดคนที่ไม่ได้ช่วยให้จิตวิญญาณเราเติบโตขึ้นออกไปจากชีวิตของเรานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีความรู้สึกหรือเรารู้ว่าอะไรก็ตามนะคะมันเป็นสิ่งที่ถ่วงเรานะคะ ถ้าเป็นความรู้สึกของเรานะคะเป็นความเจ็บปวดในอดีตเราก็ต้องพยายามลืมมันนะคะเราลืมมันโดยพระคุณของพระเจ้ามุ่งหน้าอย่างเดียวนะคะถ้าสิ่งแวดล้อมของเราตอนนี้มีแต่สิ่งที่ถ่วงเรานะคะไม่ให้เราสามารถเดินไปข้างหน้ากับพระเจ้าได้พี่น้องก็ต้องละทิ้งนะคะเราอาจจะทำไม่ได้ด้วยตัวเองแต่ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะที่เราจะออกมาจากสิ่งแวดล้อมแบบนั้น ออกมาจากผู้คนที่ถ่วงความเติบโตในฝ่ายวิญญาณของเรานะคะเราสามารถที่จะเลือกได้นะคะแล้วพระเจ้าจะช่วยเรานะคะให้เรามีชีวิตตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะคะแล้วให้เรานั้นมุ่งไปข้างหน้าเพื่อที่เราจะไปรับรางวัลที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้ชีวิตของเรามันสั้นนะคะพี่น้องอย่ามัวแต่ผลัดวันประกันพรุ่งนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้วให้เราลงมือทำนะคะลงมือทำตั้งแต่เวลานี้เราจะเดินไปข้างหน้าอย่างเดียวนะคะอะไรก็ตามที่ขัดขวางการเติบโตของเรานะคะพี่น้องสลัดทิ้งนะคะสลัดทิ้งแล้วพี่น้องมองตรงไปอย่างเดียวนะคะในอดีตหรือสิ่งที่เคยเกิดขึ้นนะคะเราลืมมัน แล้วก็จดจ่อในสิ่งที่อยู่ข้างหน้า จดจ่ออยู่ที่พระเจ้านะคะแล้วก้าวต่อไปนะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ